สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงวอลเลย์บอลหญิง VNL 2024 คู่สำคัญ ระหว่างบราซิลกับแคนาดานะครับ เพราะว่าในสนามแรกที่บราซิลเราจะเจอกับแคนาดานะครับ ก็เราก็มาดูฟอร์มของแคนาดากันวันนี้นะครับ บราซิลชนะแคนาดาแบบหืบจับเลยนะครับ แบบโอ้โห กว่าจะชนะได้นี่ก็ใช้พลังไปไม่น้อยเลยนะครับ ชนะ 3-1 เรียกได้ว่าล้างตาได้สำเร็จนะครับ หลังจากที่บราซิลเคยแพ้แคนาดามาแล้ว 2-3 เซต ของ VNL เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตบยางสาวทีมชาติบราซิลเจ้าภาพทีมอันดับ 3 ของโลก อดีตรองแชมป์รายการนี้ 3 สมัยซ้อน และก็เป็นรองแชมป์โอลิมปิกโตเกียว และรองแชมป์โลกปี 2022 เรียกได้ว่ากว่าจะชนะแคนาดาได้นี่ก็เหนื่อยเลยฮะหืดจับเลยนะครับ โดยแคนาดาเป็นทีมอันดับที่ 11 ของโลก แล้วก็ ชนะกันด้วยสกอร์นะครับ 26-24 23-25 26-24 และ 25-12 จะเห็นได้ว่าโอ้โห3เซตแรกนี่สู้กันได้อย่างแบบสูสีมากเลยนะครับ กว่าจะชนะกันนี่โอ้โห ในเกมนี้มีดีลกันถึง 2 เซตเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าการแข่งขัน VNL ในรอบแรกกลุ่ม 2 ณ กรุงริโอเดนาเจโรที่บราซิลเมื่อช่วงเช้าวันพุธที่ 15 พฤษภาคม 67 ที่ผ่านมากองเชียร์บราซิลเต็มสนามเลยนะครับ ก็ชัยชนะในนัดนี้ ทีมชาติบราซิลเก็บ 3 คะแนน ถือว่าเป็นการล้างตาแคนาดาที่บราซิลเคยแพ้มาใน VNL ครั้งที่แล้วนะครับ อันดับโลกเพิ่มขึ้นมาด้วยคะแนน 2.85 คะแนน รวมบราซิลขณะนี้มี 355.4 คะแนน ยังคงรั้งอันดับ 3 ของโลกดังเดิมนะครับ เช่นเดียวกับแคนาดาทีมอันดับที่ 11 ของโลกก็ยังรั้งอันดับที่ 11 ของโลกไม่เปลี่ยนแปลงครับ คะแนนก็หายไป 2.85 คะแนนนะครับ ในนัดนี้อนาคริสติน่าทำไป 20 คะแนนนะครับ จากการตบ 11 คะแนน บล็อก 1 และเสิร์ฟ S2 ให้กับบราซิล เรามาดูฝั่งของแคนาดาบ้างนะครับ กัปตันทีมเกรนะครับทำคะแนนสูงสุด ได้ถึง 23 คะแนน จากการตบ 21 บล็อก 1 และเสิร์ฟ S1 โดยมีบีหลังตัวเก่งอย่าง ฟานไลฟ์นะครับทำไป 18 แต้มด้วยการตบ 16 แล้วก็เสิร์ฟ S 2 แต้มนะครับ โดยทีมชาติไทยจะเจอกับแคนาดา ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 เวลา 7.00 น. วันนี้ลุงโจก็เลยจึงมาดูคู่นี้โดยมาดูฟอร์มการเล่นนะครับว่า แคนาดาซึ่งเราจะเจอเล่นเป็นอะไรยังไงบ้าง ก็โอ้โห โดยฟอร์มการเล่นนะครับใน 3 เซตแรกนี่โอ้โหเรียกได้ว่าสู้กับบราซิลได้แบบสนุกสูสีกันมากเลยนะครับโอ้โหกว่าบราซิลจะได้แต่ละแต้มนี่ บราซิลก็ชนะได้ด้วยการบล็อกนี่แหละครับโอ้โหเกมมาดูตัวเลขนะฮะสถิติกันนะครับมาดูภาพรวมของ เขาเรียกว่า Match Team Stat นะครับหรือสถิติของทีมครับก็ ทางบราซิลนะครับกับแคนาดานะครับโจมตีใกล้เคียงกันนะครับบราซิลโจมตี 53 แต่แคนาดาโจมตี 55 ส่วนคะแนนที่แตกต่างกันมากที่สุดคือการบล็อกนะครับบราซิลบล็อกได้ถึง 15 นะครับส่วนแคนาดาเนี่ยบล็อกได้ 5 คะแนนแตกต่างกันถึง 10 คะแนนเลยนะครับส่วนการเสิร์ฟเอสได้คะแนนเท่ากันนะครับ 5 เท่ากัน ส่วน opponent error ก็เรียกได้ว่าทางแคนาดา error มากกว่านะครับบราซิลได้แต้ม error 27 ส่วนแคนาดาได้จากบราซิล 20 ก็บราซิลโอ้โหได้เหนือกว่า 7 แต้มครับ ภาพรวมนะครับสกอร์ก็ ทางบราซิล 100 คะแนนนะครับส่วนทางด้านแคนาดา 85 คะแนนเซตที่ 4 นั่นแหละครับที่ทำให้แคนาดาแต้มหายไปเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหแพ้ขาดเลยนะครับส่วน match skill นะครับสำหรับการขุดก็ใกล้เคียงกันนะครับ 78 74 ส่วนการรับนะครับแคนาดารับดีนะฮะ89 รับดีกว่านะครับส่วนบราซิล 72 เซตก็เซตได้ดีกว่านะครับ143 เซตสำเร็จนะครับส่วนทางบราซิล 126 นะครับก็ เรียกได้ว่าวันนี้ทางบราซิลบดทีมแคนาดาจนหมดเรี่ยวแรงไปในเซตที่ 4 นะครับเห็นชัดเลยนะครับว่าเซตที่ 4 เนี่ยแพ้ขาดเลยนะครับส่วนบราซิลนั้นคงเส้นคงวานะครับเรี่ยวแรงดีเหลือเกินครับแล้วก็มีนักตบหลายคนนะหมุนเวียนเล่นกันได้อย่างสบายๆแต่แคนาดาจำเป็นต้องใช้ตัวหลักๆนะ พอเล่นนานหลายเซตเรี่ยวแรงก็สู้ไม่ได้นะครับก็คิดว่าเกมนี้ทีมโค้ชของทีมชาติไทยก็น่าจะสเกล และก็หาทางเอาชนะทีมแคนาดาให้ได้เหมือนกับ VNL เมื่อ 2023 นะครับแต่ครั้งนั้น เราใช้ไพ่ลับก็คือเรามีน้องสองวิภาวีนะครับซึ่ง ทางโค้ชของแคนาดาก็บอกว่าไม่รู้จักคนนี้เลยก็เลย ไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ในระหว่างแข่งนะครับก็เรียกได้ว่าน้องสอง ใน VNL 2023 เป็นไพ่ลับของทีมชาติไทยโดยแท้นะฮะเพราะว่าในวันนั้นน้องเพียวบาดเจ็บนะฮะน้องสองก็ลงไปแทนและแคนาดาก็ไม่เคยเห็นฟอร์มของน้องสองวิภาวีนะครับซึ่งครั้งนี้แคนาดาก็คงแก้เกมมาแล้วนะครับแต่เราก็ยังมีไพ่ลับอีกหนึ่งใบนะครับคาดว่าน่าจะใช้น้องยูฟ่า และคาดว่าน้องน่าจะแจ้งเกิดในเกมที่เจอกับแคนาดาด้วยนะครับก็อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยที่จะพบกับทีมชาติแคนาดานะครับในเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 เวลา 7.00 น.สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports ด้วยการกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ